ก็วันนี้เราจะมาสลับร่างกับเพื่อนสนิทนะคะ
นี่มันคือเสื้อหรือจะพาไปสวนสัตว์เนี่ยทำจริง
<laughs>
Nobody nobody but you น้องอยู่ไม่ได้อย่างนั้น
สวัสดีค่ะบีเบลค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมากับคลิปสลับร่างอีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็จะมาสลับร่างกับคนที่ใกล้ตัวเบลมากๆ แล้วก็นึกไม่ถึงเลยเนาะว่าก็ยังมีมันอยู่ที่จะต้องสลับร่างด้วยกันนะคะ ทุกคนก็วันนี้เบลจะมาสลับร่างกับเพื่อนสนิทนะคะ ก็คือ
ดึงดึงดึงเป็นคนที่ถูกลืม
เพื่ออะไรวะทำไมวะ
ทำไมวะ ทำไมเราถึงยังไม่เคยสลับร่างด้วยกันวะ
นั่นน่ะดิทำไมเราไม่เคยสลับร่างกันไม่รู้แบบคิดไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็จะเป็นวันที่เราได้มาสลับร่างกันครั้งแรก
จริง
ซึ่งไลฟ์สไตล์ของเราสองคนจากตอนแรกที่รู้จักค่อนข้างจะสลับกันนะคะ
ใช่
คือตอนนี้เบลเป็นยูสมัยก่อนและยูเป็นเบล <laughs> สมัยก่อน
เริ่มจากการแต่งตัวแค่แต่งตัวคือแบบไม่ใช่แหละ
น้องยูก็คือต่างจากแต่ก่อนมากๆเหมือนกันนะคะทุกคน
น้องยูนี่ค่ะสายแบบสายเข้าวัดทำบุญตักบาตร
เป็นสายเข้าวัดเรียบร้อยเหมือนผ้าที่พับไว้นะคะทุกคน
ผ้าขาวด้วยค่ะ
คือวันนี้สิ่งที่เบลกังวลที่สุดก็คือการที่จะต้องให้ยูมาแต่งหน้าให้เบลนะคะ
ใช่จะบอกว่ายูเป็นคนไม่มี skill ก็คือ5 ปีที่แล้วแต่งหน้าโทนไหน5
รู้ป่ะ
ปีนี้ก็แต่งหน้าโทนเดิม
ไม่มีการแบบพัฒนานะแล้วคือประเด็นอะไอ้5 ปีเนี่ยเคยเปลี่ยนบ้างไหมเนี่ย palette เนี่ยรู้ไหมว่าเครื่องสำอางมันมีวันหมดอายุ
ไม่เคย
อันนี้5 ปีแล้วนะทุกคน5 ปีบอกเลยว่าเนี่ย5 ปี
ถือกติที่ว่ายิ่งใช้ยิ่งขลัง
ขลังหน้าขลังเลยอะ
แต่ถ้าสมมติจะเป็นฉันอะต้องมีอันนี้นะ
โอเค
ที่ติดหัวที่ปิดหัว
ต้องแบบเปิดขึ้นไปเหรอ
ใช่เปิดหมดเลยอะ
วิหน้าบวมมาดิ
เปิดหมดเลยทุกคนหาความรักไม่ใช่ความลับถ้าอยากจะรักทำไมต้องปิด
เฮ้ยมึงกูเหมือน
เหมือนอะไรนะเหมือนสโนว์บอลขึ้นรูปสโนว์บอลค่ะติ้ง
สโนบอล
แล้วฉันนะฉันต้องมีอะไรบ้างหรือไม่มีปกติเธอแต่งหน้าแบบไม่มีอะไรปิดใช่
ไม่อะ ใช้แค่นั้นทัดหัว
โอ้โหเธอนี่ ดูสีมา
<laughs> อันนี้เราสองคนลงรองพื้นมาแล้วเพราะว่าคนละสีนะคะ
ใช่มา ตื่นเต้นว่ะเกิดมาไม่เคยแต่งหน้าใครเลยบีเบลคือคนแรกอะ
เชื่อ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 เพราะแต่งหน้าไม่เป็นแต่งหน้าไม่เก่งด้วย
เพราะว่าอะไรรู้วะ จริงไม่ มีใครไว้ใจแต่งหน้า
ไม่ไว้ใจ
เฮ้ยอย่างน้อยแบบ blush on ก็ชาแนลด้วย
โอเค
เอ้า
มึงตั้งใจนะ
เฮ้ย
จะใช้อันนี้ไปปัดเลยเหรอ
เอาปกติต้องใช้อะไรอะ
แปรงไง
ก็แปรงปัดเนี่ยเขามีมาให้ <laughs> แล้วก็ใช้ของเขา
อ๋อ อ๋อโอเค
หน้ามันคือแบบตามสภาพ จริงเนี่ยก็มีความส้มอยู่นะ
อุ๊ยน่ารักอยู่
อันนี้ก็6 ปี
ทุกคนเวลายูแต่งอ่ะไม่มีความแบบคัดเบ้านะคือทุกอย่างคือปับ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 รวมกัน
ขัดเบ้าคืออะไรวะ
ช่างมาเถอะ
เราจะอยู่จะชอบแต่งโทนส้มๆนะ everyday ลงรู้ป่ะเคยมีแฟนคลับถามกูด้วยว่ากูแต่งหน้าไงในจีไม่กล้าตอบเลย
ไม่กล้าตอบ
เดี๋ยวเขาด่าทำไมแต่งตามแล้วไม่ work เลยค่ะ เราต้องมีความเป็นพีชไล่สีนะคะ แบบ
นี่ไล่สีก็มา
เอ้ยชมพูด้วยส้มบ้างแล้วแต่นะคะต้องใช้เจลปัดคิ้วก่อนนะเว้ย
อุ้ยมีเจลปัดคิ้ว
เอ้ยฉันจะแบบคือฉันเป็นคนมีคิ้วอยู่แล้วไงฉันจะไม่ค่อยเขียนเยอะ
แต่เขียนให้กูหน่อยเนาะคิ้วกูบา
จริงมี inspiration มาจากคิ้วอุยแบบพี่ดิวอริสราไงเวลาปัดนะคะเราก็ปัดแค่นิดเดียวพอค่ะ เดี๋ยวดูดิ อุยวะ โอ้ยตายวายกรีด
มึง วิมึงใช้อันเดียวกับกูเลย
ของยี่ห้ออะไรลินดา
Kiss me
เราซื้อที่ไหนอะ
แล้วมึงซื้อที่ไหนล่ะ
ไม่รู้จำไม่ได้ละนานเกิน
กูซื้อที่เกาหลีแต่มันน่าจะมีในวัตสันนะ
อุ้ยเลอะ
แล้วกูต้องทำยังไงอะ
เดี๋ยวไปหาอะไรมาเช็ดให้นะเพื่อน
โอ๊ยปวดหัววะ
โอ้ยเพื่อนยิ้มหาใครคะทุกคนบีเบลกำลังมีความรัก
อะไรวะ เช็ดไป
ไม่ต้องเสียอาการด้วยบ้ายไม่ได้ทำอะไรเลย
แล้วมึงจะบีบคอมันฆ่ากูขนาดนี้ใครแม่งแบบมึงอยู่เฉยๆ
แบบนี้ได้ปะนี้ได้อยู่ปะ
ก็ได้แหละนี่ทำอะไร
เขียนหางคิ้วนิดหน่อย ผม
อันนี้หางคิ้วเหรอมึงมัน
หางตา
กูงงเลยว่าคิ้วกูอยู่ตรงนี้ คือวันนี้สิ่งที่เบลกังวลที่สุดก็คือการที่จะต้องให้ยูมาแต่งหน้าให้เบลนะคะ
มึงดัดขนตาปะ
ได้
ปกติอ่ะดัดเองดีกว่า
เฮ้ยที่ตัดขนตาดีว่ะ
ของซีโฟรา ดีปะ ใช้มานานแล้วดีนะ
นี่ใช้อายไลเนอร์แบบ Bebell
มา ทุกคนต้องตั้งใจดูนะคะ
คือวันนี้สิ่งที่เบลกังวลที่สุดก็คือการที่จะต้องให้ยูมาแต่งหน้าให้เบลนะคะ ทำไมมันไม่บรรจบกันอะมึงเส้นมัน
มัน
ทุกคนดูเส้นมันเส้นมันเป็น
คงจะเขียนอีกข้างนึงให้มันเท่ากันได้ไหม
สู้ๆนะยู
ขอให้บีเบลเป็นคนแรกคนสุดท้ายแล้วกันกูคงไม่แต่งหน้าใครละแป๊บนึง แป๊บนึงมันยากเกินในการจะกรีดอะไรเนอร์มึงกรีดเองไหม มึงกรีดเองทุกคน
เบกติดรอยต่ออยู่ละ
บีเบลคือโปรมากอะในการกรีดอายไลเนอร์บีเบลคือคนที่สอนยูกรีดอายไลเนอร์ เออก็สวยดีนะหมายถึงเธอแต่งหน้าตัวเองกันดี
หน้าปลอกกลมโตเหมือนตาน้องยูหนึ่ง โอเค
นี่ ก็เป็นฉันจะต้องไล่ดั้งคิ้วไล่ดั้งจมูกเว้ยฉันจะไล่แค่ตรงนี้ จุดยุทธศาสตร์ ฉันก็ไล่ตรงนี้ ก็ไล่ตรงนี้ ฉันจะมีอุปกรณ์ลับเว้ยฉันจะใช้มือถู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 
อุปกรณ์ลับมาก
นี่สวยอยู่นะ
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จละฉันแต่งแค่เนี้ย
รีบอ่ะ
ลิปเหรอเออใช่ลิปฉัน ยูเป็นคนชอบทาลิปสีนี้แต่ก่อนอะใช้สีส้มแต่ว่าบีเบลชอบใช้ตามเนี่ยไม่ใช่นะฮะเอาเล่นอันนี้น้องไอให้ฉันก็เลยแบบใช้หน่อย อ่ะเมมเมมเมม
แค่นี้เหรอ เมมแค่นี้เหรอ
เออเพื่อความธรรมชาติไงจะมีความใสๆ
โอเคมาตาฉัน
ให้มันแบบ
วันนี้น้องยูจะเกาหลีเกาใจ
จริงเปล่าบีเบลชอบดิเกาหลีเกาหลี
นี่เธอดูของฉัน natural กว่าเธออีกนี่
โอ้โหสีแบบ
<laughs> สีแบบ natural
natural คือ natural ไม่ใช่เหรอวะ
ก็ natural ไง
natural ไม่ใช่ natural
natural ก็ได้
natural
แหมอินเตอร์มากเลย
วันนี้ฉันจะเป็นเกาหลีลุกป่ะ
เพราะฉันแต่งสวย
นี่เธอแต่งเหมือนที่เธอแต่งทุกวันเลยฮะ
ใช่ นี่ฉันใช้ไฮไลท์มาทำเป็น dolly eye ก็อายไลเนอร์
<coughs> ถ้าปกติดัดขนตาก่อนหรือว่ากรีดไลเนอร์ก่อน
ฉันกรีดอายไลเนอร์ก่อนเพราะฉันมีวิธีกรีดอายไลเนอร์แบบฮวงจุ้ย
ฮะ
ใช่เพราะว่าต้องกรีดอายไลเนอร์ก่อนเขียนคิ้ว
ยังไง โอ้โห
หลับตา
โอ้โห
โอเค
เอ้ยสวยนะเนี่ย
ฉันเป็นคนกรีดไง
นี่เธอใช้อายไลเนอร์เติมเหรอ
ไม่ มันเป็นอายไลเนอร์คิ้ว
เพราะอันนี้คือคิ้วแบบฮวงจุ้ยสไตล์บีเบลนะคะเขาบอกว่าคิ้วแบบนี้จะช่วยอะไร
มันช่วยปรับสมดุลของใบหน้า
เปิดว่าปกติอันนี้ไม่สมดุล
ใช่ แก้มฉันใช้เป็น
เต็มแต้มเหรอ
อย่างเงี้ยเป็นหลอด ฉันชอบทาแบบตรงจมูกด้วย <laughs> เออ
จริงเหรอ
มันจะทำให้หน้าดูแบบจุมู
จมูก
ใช่ จุมูเธอดัดขนตาดิ
ต่อไป
ฉันไล่หน้าด้วยไล่หน้า
ไรหน้านะคะน้องยูได้รับการไรหน้านะ
แต่ฉันไม่ไล่ดังนะ <laughs> ฉันไล่
เอาจริงเหรอเพราะเธอมีดังเหรอ
ฉัน เออ
น้องยูจะไม่ค่อยมีจมูกแล้วค่ะวันเนี้ย
ทาลิป
<coughs> อันนี้คือลิป ที่เธอใช้เหรอ
น่ารักไหม
โอ้โหโอ้โห
ยังไม่เสร็จ ฉันต้องปากแบบอิ่มๆ ใส่กลอส
โอ้โหวางจอแต่ว่าได้ก็นานอยู่นะ
ปากดูแบบมึงหน้ากูดูแบบธรรมดาไปเลยอะ
มึงแต่อายไลเนอร์กูนี่ก็คือกระดกไปไหนเนี่ย ทุกคนรู้ไหมคะว่าวันนี้ทุกคนจะได้เห็นบีเบลแต่งตัวในที่แบบไม่เคยเห็นในจีแน่นอน 100% แต่แบบลุคเรียบร้อยอะ
โอเค เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดแล้วมาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ ทุกคนเราเลือกเสื้อได้แล้ว อันนี้เป็นเสื้อของเบล แล้วก็กระโปรงนะคะ
กระโปรงทวิต
กระโปรงทวิต
แต่ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ
เนี่ยเสื้อน้องยู
นี่มันคือเสื้อจะพาไปสวนสัตว์เลยทำจริง
<laughs> แล้วก็เป็นกางเกงวอร์มแบบเท่ๆ
โอ้โหแต่ก่อนบีเบลด่าอยู่ประจำเลยว่าแบบใส่เสื้อหมา
ใส่เสื้อมา
ปัจจุบันนี่โห
มีเกงยอเกงวอร์มนะคะ
โอ้โห ไปเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชุดกันค่ะปริง
ตอนนี้เราก็ทำผมแล้วให้เหมือนน้องยู
เดนเดนเดน
เพราะน้องยูก็ม้วนผมนะคะ
โอ้ เหมือนไปสวนสัตว์มากเลยอ่ะเคป๊อปไปไหมอ่ะ
แบบเท่ๆอะ เท่ๆ สไตล์เกาหลีเซ็กซี่เบา
รู้สึกไม่มั่นใจเลยอ่ะแหมแล้วบีเบลเหรอคะโอ้โหคุณหนูจิบน้ำชายามบ่ายไปเนี่ย
ๆ มีเบล
หิวจังเลยอะ
เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันนะคะทุกคนแล้วเราก็จะไปกินข้าวหาอะไรกินแล้วเราจะมีกิจกรรมทำนะคะ
กิจกรรมที่แบบ
ที่แบบสลับกันคิดว่าทุกคนอาจจะต้องเตรียมใจนิดนึง
เต็มใจปิดคลิปอะ
เตรียมใจปิดคลิป ตอนนี้นะคะ บีเบลกำลังจะพาน้องยูไปทำงานค่ะ <laughs> วันนี้เรากำลังจะไปตู้ถ่ายรูปของน้องยูนะคะ เพราะว่าน้องยูเข้าตู้ถ่ายรูปทุกวัน ไปเช็คตู้บาบาปราเป็นแบบ business girl นะคะ ก็
แต่วันนี้ให้บีเบลเช็คค่ะ
วันนี้ให้บีเบลเช็คบีเบลไม่รู้รู้เรื่องไหมต้องไปดูกันนะคะ
นี่เป็นกูเป็นเหมือนโชเฟอร์เลยตอนเนี้ย
เอ้ามันเป็นบีเบลไงบีเบลชอบขับรถให้น้องยูไง
บีเบลชอบขับรถให้ผู้ชายนั่งค่ะ
วันนี้มาดูธุรกิจพันล้านค่ะ ธุรกิจของน้องยูนะคะ วันนี้ธุรกิจพันล้าน พูดถามหน่อย ใครไม่รู้บ้างว่าใครเป็นเจ้าของตู้เนี่ย
หน้าเต็มไปหมดเลย แม่ยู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 ไปค่ะบีเบลไปถ่ายนะคะ ทุกคนเราจะพามาดูกรอบให้ดูกรอบว่าถ้าสมมติว่าเป็นน้องยูอ่ะน้องยูจะเลือกกรอบอะไร
กับสีดำน้องยูไม่เลือกกรอบแบบนี้หรอก
ค่ะ
มันดูเยอะเกินอันนี้ไหม
อันนี้ดีกว่า อันนี้ เคยถ่ายยัง
Will you be my baby ยัง Yes I will always be your baby
มา โอเคค่ะนี่หนึ่งแต่วันนี้รูปได้แล้วนะคะ น่ารักไหม มาถ่ายกันได้นะสุกี้ตีน้อยศรีนครินทร์ค่ะ ใช่ไหมคะ
ขอสปอนเซอร์ด้วยนะ
อ้าวน้องยูเป็นน้องยูไม่ใช่หรอ น้องยูต้องโปรโมทตู้ตัวเองดิ
โอเค อย่าลืมมาชัตเตอร์บูนะคะ
โอเค นี่เลยนะ โอ้โห
นี่ไงท่านี้ท่านี้ท่านี้
ท่าประจำนะคะ
ท่าประจำน้องยูท่านี้
ท่านี้
ติดไว้อันหนึ่งแล้วกันเอาแค่อันเดี้ยว
ได ได้อ่ะเราเก็บไว้เดี๋ยวไปดู
ติดไว้อันหนึ่งจะได้รู้ว่ามีเจ้าของสองคน
โอเค
น้องยูและน้องยู
ตอนนี้น้องยูก็กำลังพาน้องยูไปเซ็นทรัลนะคะ <laughs> มีน้องยูต้องเป็นมีผ้าคลุมไหล่ตลอดเวลานะในการขับรถ
ใช่
บีบอกปกติบีเบลไม่พกนี่
จริง ไม่พก ไม่รู้จะพกทำไม ร้อน วันนี้ผู้ดำเนินรายการคือบีเบลนะคะ
สวัสดีค่ะบีเบลค่ะ ไม่เอาเสียงไม่ได้เอาใหม่ <coughs> สวัสดีค่ะบีเบลค่ะ อุนชุกะอีอุนอุนชุอุนชุ
ตอนนี้เรากำลังจะไปกินข้าวแล้ว เราได้ร้านอาหารแล้วนะคะทุกคน
ใช่ ซึ่งร้านนี้น้องยูเลือก
ฮะ เราคือเลือกด้วยกันตอนที่เราขับผ่านแบบ
ใช่
ป้ายโฆษณา
คือเราหิวมากเลย อะไรก็ได้ที่แบบขอให้ไม่มีคนอะแค่นั้นแหละจบ
เออใช่ จริง
นี่ เราจะกินร้านอะไรไม่บอกหรอก เพราะเขาไม่ได้จ่าย
<laughs> ใช่ โอ้ยเข้ามาในร้านอาหารที่สุด หิวไม่ไหวแล้วอ่ะ หิวจะตายอ่ะ
อย่างเงี้ยฉันน่ะก็ต้องเลือกเมนูให้เธอกินเหรอ
เราต้อง
แล้วเธอก็ต้องเลือกเมนูให้ฉันกิน
เจอ ไม่เธอต้องเลือกเมนูที่เธอกินอากินอันนี้เป็นข้าวปลากระพงย่างน้ำพริกไข่เค็ม
ไม่โดน ไอ้งั้นสั่งไอ้ก๋วยเตี๋ยวห่อหมูสับมากินจานกลางไหม
เออ
เนาะเอาเป็นข้าวผัดน้ำพริก
ปลาแซลมอนของโปรดน้องยูค่ะ แล้วก็อันนี้ค่ะ
น้องยูเป็นคนชอบ
เย
take care คนปกติฉันอาจจะชอบทำแบบนี้ให้เพื่อนๆเว้ยเพราะฉะนั้นวันเนี้ย
้ จริงเหรอฉันต้องเป็นคนทำเหรอ
ใช่ <laughs> ล้างมือยังเนี่ย
ล้างแล้ว
ล้างตอนไหน อันนี้
ล้างตรงนี้
ใส่แบบผักชีด้วยนะ อ้าวเราแป้งอยู่ไหนอะ
มีแป้งด้วยเหรอไม่มีอ๋อมีแป้งเหรอ
เอาแป้ง นี่มัน
ทำไงดีอะมึง
แป้งเราอยู่ล่างสุด
แปะเข้าไปข้างบน
โอ้โหป้อนกูป้อนกูป้อนป้อน
มึงมันใหญ่อ่ะมึงต้องอ้า <laughs> ใหญ่ไปปะ
มึงจะฆ่ากูเหรอ
กูขอโทษ
เมียของตัวเองคำนั้นอย่างกับมด อือหือ <laughs> เมนูของน้องยูมาแล้วจ้า
ที่บีเบลสั่งแต่น้องยูกิน
ไหนชิมซิเมนูที่เราสั่งรสชาติจะเป็นยังไง ใช้ได้นะ
ใช่ไหม
ชิมไหม
ชิม
งงดิ ใช้ได้นะ
อืม
มีเทสนะเนี่ย
ก็ไม่เห็นไข่เค็ม
ชิมให้ชิม
ของเบลมาแล้ว
เนื่องด้วยยูเป็นคนเลือกพี่เบลยูจะชิมของพี่เบลก่อนนะคะ เฮ้ย อร่อยว่ะ
แต่มันก็ดูน่าจะอร่อย
ไม่ขอกินฟักนะ
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ได้เธอกินฟักฉันต้องกินฟัก
ไม่ ชิ้นเดียว
ทำเป็นชิ้นเดียวก็ได้
<laughs> ไม่ต้องห่วงค่ะแย่งของกินกันเป็นเรื่องประจำนะคะ <laughs> สรุปเหมือนพวกเรากินด้วยกันเหมือนเดิมอ่ะทุกคน
เป็นคนมีน้ำใจเพราะปกติก็แย่งกันกินจะสั่งอันไหนก็ไม่สำคัญหรอก
<laughs> ใช่
ทุกคนตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วเรามาร้องคาราโอเกะ
กันเนาะ คาราโอเกะคือการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะคะ
เต้นด้วยเต้นด้วย1 ชั่วโมงนี้เราจะออกกำลังกายกันสุดๆไปเลย
ชีวิตจะเผาผลาญไปไหมวะ
เบลจะร้องเพลงไทยส่วนยูจะร้องเพลงเกาหลีนะคะ
บอกตอนไหน
ฉันเลือกเพลงให้เธอร้องเธอเลือกเพลงให้ฉันร้องโอเคปะ
แล้วถ้าสมมติฉันลองเลือกเพลงอิตาลีภาษาสเปนเลยเธอ
ไม่เธอต้องเลือกเพลงที่เธอชอบร้องดิ
อ๋อโอเคงั้นคนดูเตรียมปิดคลิปนี้ได้เลยค่ะจบเพิ่งรู้ว่าเกิดมากูยังไม่เคยให้ใครฟังกูร้องเพลงนอกจากเพื่อนแล้วพ่อแม่เลยนะ
สู้ๆนะนี่คือคลิปพีชีพนะคะ
จริงต้องดูคลิปเยอะๆกดไลค์เยอะๆนะคะทำให้ขนาดนี้แล้วโอ้โห
ก็ ใช่
เวอร์จัง
ก็เดี๋ยวรอคิวเข้าไปร้องเพลงเพราะเราจองคิวไปเพราะว่าคนเยอะมาก ตอนนี้เราเข้ามาในคาราโอเกะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเลือกเพลงยูเลือกเพลงให้ เราก่อนนะคะ เพลงอะไรที่น้องยูชอบอ่ะน้องยูชอบเพลงอะไร
ชอบมากเป็นเพลงโปรดที่แบบร้องได้เพลง อยู่ชอบเพลงเก่าอ่ะดิ
รัก ไม่
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
ร้องยังไงวะ
นี่จะมีเปียง ฝนยังมีวันแรง รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนแปลงสีฟันนะคะทุกคนเราจะได้ไม่ผุ
เดี๋ยวเบลเลือกเพลงให้น้องยูบ้างดีกว่านะคะ
เอาเพลงแบบเบาๆก่อนได้ปะ
อ๋อร้องเนี่ย Officially Missing You
โอ้
สู้ๆนะ
เอาจริงๆป้าเพลงเนี้ยฟังบ่อยสุดคือบีเบลมาร้อง
อุ๊ยบ้า
เอาแบบเขาเข้าไปปั่นวิวให้เพื่อนไง All I should let go Falling on the rooftop But baby tell me what you have to go เอาใหม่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 วางเสียงอยู่
ร้องแบบหลบลิขสิทธิ์แบบ100%
Can nobody do it like you like you like you
เอาเพลงถัดไปเพลงถัดไป อ่า มึงบีเบลไม่เต้นแบบนี้
เขินวะ เอาอยู่ได้ยังไงอะ
บีเบลต้องเต้นสวยๆหน่อย
Nobody nobody but you น้องอยู่ไม่เต้นอย่างนั้น I love you baby that you just cry all night I need you baby
เพลงไทย
ฉบับปรับปรุงของใครเอ่ยตั้งใจ
เซ็นหยาบเซ็นหยาบเซ็นหยาบ
ไม่ใช่เลซี่ล็อกซี่หรอ
ฟีดฟีดฟีด
อ๋อพี่โอ้รู้ดีเนาะ พอจะมีโอกาสไหมให้เรากลับมารักกัน
ไม่มีซับด้วยว่ะ มึงต้องเต้นด้วยนะเพลงเนี้ยมึงเป็นกูอ่ะ
กูเต้นได้
เฮ้ยสวยสวย ทุกคนตอนนี้เราออกจาก
อะไรเนี่ยเป็นน้องอยู่ต้องคุมผ้าด้วย
ก็มึงเอาผ้ากูไปอ่ะไอ้
เฮ้ยอยากกินอยากกินจัง
คนเยอะโคตร ไม่ได้เพราะว่ากูไม่อยากกิน
อ้าว
<laughs> ตอนนี้เรามาตลาดนะคะแต่ว่ามีน้องไอซ์มาด้วย
น้องไอเหงาค่ะน้องไอสลับร่างกับใครวะไม่มีคู่อ่ะอุ้ย
ไอซ์บอกอยากแจม ไม่มี
ขายของเราขายของ
เหมือนป้าเหมือนป้าเธอน้องยูเหมือน Bebell ปะ
เหมือนมากวันนี้มาแบบแมนเชียวแม่
เนี่ยถ่ายแค่เนี้ย แมนเชียวอยากกินมะพร้าว
แต่ฉันได้กินมะพร้าวไงถ้า
เธอไม่กินมะพร้าวเหรอ
เธออยากฉันก็ได้กินมะพร้าวไง
เออเธอต้องหาสิ่งที่จะให้ฉันกินด้วยนะเอาน้ำไป
อุ้ยขอกินหน่อยมีความสุขอ่ะรักคุณจัง น้ำส้มก็น่ากินนะเนี่ย
เอาน้ำส้มปั่นได้ปะ
น้องยูเป็นคนสั่งแหมเลี้ยงกู20กิน 79สีหน้าคนที่กินน้ำส้ม79อ่ะมึงดูดิ
อ่ะ
อร่อยปะ
กูซื้อให้มัน20อ่ะ สู้ๆนะบีเบลไปยืนถ่าย insert เร็ว
อะไรนะ
ไปยืนถ่าย insert เร็วนู่น
ขอชิมด้วย
ไอเนี่ยกินก่อนคนอื่นเขาเลยนิสัยน้องยูเนี่ย
อ้าวก็จะ
นิสัยน้องยูอย่าใช้นิสัยน้องยูในคลิปนี้ได้ไหม
เอ้ยน้ำซุปหวานมากมันจริงๆไม่ต้องปรุงก็ได้นะ
อันนี้ อร่อยอ่ะ
อ๋อ ได้ค่ะ
คนไหนคะคนไหนคะ
ค่ะ
คนติดตาม3 ล้าน เปล่าผมไม่ได้ด่า
มึงพูดขนาดเนี้ยมึงปิดคลิปเถอะจริงๆ
เหนื่อยอ่ะ
อุ้ยเยอะมากเลยอ่ะ
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
ต้มได้ปะ
อุ้ยหูโอ้
โอ้
มึงเป็นไงล่ะเผ็ดสมใจไหมล่ะ
เด็ดเล็กกูเนี่ย เราจะชิมน้ำซุปที่เผ็ดๆนะคะ ไม่เผ็ดนะ
ไม่เผ็ด
ขอชิมน้ำส้มหน่อยค่ะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะมึงไม่ใช่บีเบลมึงไม่ใช่น้องยู
อ่ะตกลงให้กูเป็นใคร
ดูช้อนนี่เห็นไหมไม่รู้ดูช้อน
ช้อนโคตรเผ็ดไม่เผ็ดนะ
ไม่เผ็ด ทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วนะคะเป็นไงบ้างเป็นบีเบล1
ร้อนมากเลยอ่ะ
วัน
ก็กลายเป็นชีวิตบีเบลคือไม่ได้กินอะไรที่อยากกินนะคะ ไม่ได้เต้นรัวๆ
ก็เต้นอยู่ดี
ไม่แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือไลฟ์สไตล์พวกเราแบบเป็นเพื่อนกันมันก็ใกล้เคียงกันไงนึกออกปะ
ไม่แต่เขาเรียกว่าบุคลิกว่าบุคลิกไม่เหมือนกันแล้วก็แบบเหมือนการแสดงออกไม่ค่อยเหมือนกันอะไรอย่างนี้
หรอ
ก็เป็นว่าเราจะจบคลิปนี้แล้วถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรกับยูอีกก็คอมเมนต์มาได้
ใช่คอมเมนต์มาได้นะคะพร้อมเสมอว่างมาก
ว่างมากว่างให้ตลอดแหละคนเนี้ย
ค่ะก็ไปแล้วนะคะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆช่อง Bebell ด้วยนะคะบ๊ายบาย
ปิดด้วยมือปิด
บุญชกะอี
อะไรวะ